ทิศทางของ CarDD ในปี 2024 เอาไงดีวะ ปีที่แล้วนี่ประมาณ 200กว่าคันครับ เฉลี่ยเดือนละประมาณ 15-16 คัน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนใหญ่ค้ากันครับ เพราะว่าไม่สามารถเลือกรถได้เนาะ เพราะว่าอย่างเราจะคัดแต่รถที่มีคุณภาพ มาปีนี้จะเน้นรถพวก MPV หรือว่าเป็นรถยุโรป มีลูกค้าอยากขายลองเช็คราคามาได้นะครับ รถยุโรปนี่ที่ต้องการเพราะว่าลูกค้าซื้อไปอ่ะคุ้มรถยุโรปเนี่ยออกป้ายแดงเนี่ย3ล้าน 4 ล้าน แต่พอมาเป็นมือ 2 นี่ราคาล้านต้นๆเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจง่าย แล้วก็คุ้มครับค่อนข้างดีครับและได้ใช้ในราคาที่แบบล้านต้นๆอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นไปได้นะพวกรถ SUV คือมันเป็นรถอเนกประสงค์ที่ลูกค้าใช้แล้วคุ้มผมก็เลยอยากเอามานำเสนอลูกค้า CarDD ปีที่ 1 ก่อนหน้านี้ผมก็ซื้อรถที่มันมีคุณภาพอยู่แล้ว แต่ปีต่อไปเนี่ยคุณภาพรถอ่ะมันจะมากกว่าที่ผ่านมาแน่นอนการันตีให้ครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าท่านไหนมีรถอยากจะขายรถนะครับลองทักมาหาผมแล้วก็ลองประเมินราคาดูแล้วเดี๋ยวผมมีเจ้าหน้าที่วิ่งไปดูรถที่บ้านให้นะครับส่วนราคาไม่ต้องห่วงครับขอแค่รถนะครับของท่านไม่ชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมนะครับแค่นั้นเองเดี๋ยวผมจะไปดูรถให้ครับ ยินดีเลยครับเข้ามา turn ได้เลยตอนนี้ผมต้องการรถจำนวนมากครับใครอยากจะขายรถเชิญเลยครับผมยินดีซื้อทุกคันนะครับแต่ถ้าใช่ผมเน้นๆก็คือเป็นพวก Honda รถยุโรปอะไรอย่างเงี้ยรถ SUV MPV อันนี้คือราคาค่อนข้างจะสูงครับลองเช็คมาตอนนี้ผมต้องการรถจำนวนมากเดี๋ยวเราคุยกันครับดูราคาให้